เราจะเชื่อมโยงสิ่งที่ไม่เป็นกฎหมายคือธรรมนูญครอบครัวกฎกงสีกฎของบ้านเข้าไปยังตัวกฎหมายยังไงมีทั้งหลายเรื่องที่เกี่ยวข้องธรรมนูญครอบครัว ทำไมต้องทำธรรมนูญครอบครัวนี่คือสิ่งที่ครอบครัวเราคุยกันเกี่ยวข้องกับเรื่องเหล่านี้ เพื่อให้มันเชื่อมโยงได้ มิฉะนั้นธรรมนูญครอบครัวมันก็จะ ทำแล้วก็ใช้ไม่ได้ ธรรมนูญครอบครัวไม่ได้เป็นกฎหมายแต่มันต้องบันทึกแล้วก็มันต้องอยู่ยั้งยืนยงเหมือนขุนเขาครอบครัวสมาชิกจะล้มหายตายจากไปไม่เป็นไรแล้วธรรมนูญครอบครัวคืออะไร เราลองมาไล่คำถามเหล่านี้คืออะไร คือกฎเกณฑ์ของครอบครัว มีหลายคนไปถามเพื่อนจิราธิวัฒน์บอกว่าขอดู ธรรมนูญครอบครัวของบ้านเซ็นทรัลหน่อยเขาไม่ให้ดูนะ พอดูแล้วก็ไม่เข้าใจ กฎของบ้านเขาเนี่ยอายุธุรกิจประมาณ70ปี บ้านเขามีสมาชิกครอบครัว200กว่าคน จะเหมือนเราได้ไงเหมือนเราได้ไงแล้วเราไปดูธรรมนูญครอบครัวเขาเราเข้าใจไหมว่าแต่ละบรรทัด แต่ละถ้อยคำที่เขาเขียนไว้ เขาสื่อถึงอะไร นะถามว่าเพื่อใครเพื่อใคร เพื่อคนในครอบครัว ลูกชาย ลูกหญิง แล้วถ้าไม่ชายไม่หญิงเราต้องไปเชื่อมโยงกฎหมายให้ได้ อย่างบ้านที่เขาไม่ชายไม่หญิงแล้วเราจะดูแลเขายังไง เพื่อใคร แยกย่อยไปอีก แล้วถ้าลูกคนนั้นไม่อยู่ในธุรกิจ เพื่อเขาไหมเพื่อเขยสะใภ้ไหม ถามว่าแล้วอนาคตของครอบครัวเราเป็นยังไง นึกไม่ออกไม่มีอนาคตอันนี้อันตรายนะครับสัญญาณไม่ดีมาละอนาคตคือแตกแน่ แยกแน่ธรรมนูญครอบครัวทำอยู่บนพื้นฐานของการใส่ใจซึ่งกันและกัน คำถามคือบ้านเราวันนี้มีการใส่ใจซึ่งกันและกันไหมหรือต่างคนต่างอยู่ คราวนี้เราถามอะไรเวลาทำธรรมนูญครอบครัวเราถามอะไรตอนสัมภาษณ์มีบางคนสงสัยครับสัมภาษณ์อะไรฮะถามเรื่องอะไรครับ เวลาสัมภาษณ์เราสัมภาษณ์กลุ่มสัมภาษณ์เดี่ยวเราก็จะถามเลยว่า value อยู่ตรงไหน และใครบ้างนับไหมนับเขยนับสะใภ้ไหมแต่ถ้าเราบอกว่าไม่เอาเขยสะใภ้หลายบ้านชอบคิดแบบนี้10 ปีที่แล้วที่ทำธรรมนูญครอบครัวผมก็จะคล้อยตามลูกค้า คล้อยตามว่า ไม่นับเขยสะใภ้ใช่ แต่ตั้งแต่ปีที่แล้ว จนถึงปัจจุบัน ผมมองว่าเขยสะใภ้สำคัญ อย่าไปตัดเขาออกอย่าดึงเขาเข้ามาใกล้เกินให้อยู่ กลางๆสื่อสารกันยังไงมีการสื่อสารไหมครับ ในครอบครัว ธรรมนูญครอบครัวเราก็จะเริ่มด้วยภาพใหญ่ว่า อะไรคือธุรกิจของครอบครัวอะไรคือธุรกิจของส่วนตัว ในธรรมนูญเราก็จะเขียนไว้ว่า ทำได้หรือทำไม่ได้ธุรกิจส่วนตัว และถ้าทำได้ทำในธุรกิจอะไรที่ห้ามแข่งตั้งคำถามว่าถ้าจะออกนอก comfort zone ออกนอกธุรกิจกงสีเดิมก็ให้ดูว่ากงสีส่วนใหญ่ Red Ocean ถ้าออกไปทำใหม่ไปทำ Blue Ocean ได้ไหม ไม่ทับซ้อนไม่เหยียบเท้า ออกไปนอกพื้นที่หรือไปทำ White Ocean เลย ถามว่าเอ๊ะแล้วถ้าจะบอกว่าเราแยกระหว่างธุรกิจกงสีกับธุรกิจส่วนตัวเนี่ยนะครับจะยอมให้คนกงสีออกไปใน area อื่นได้ไหมในพื้นที่อื่นได้ไหมถ้ายอมงั้นก็ตั้งคำถามกงสีอะไร ส่วนตัวอะไรเพราะจะมีประเด็นว่า เอาเวลากงสีไปใช้ไหม ยังไม่พอนะเรื่องที่ดราม่าและมักจะเกิดขึ้น ก็คือเอาเงินกงสีไปใช้ มาทรัพย์กงสีแยกออกไหมอันไหนทรัพย์ส่วนตัว อันไหนทรัพย์ส่วนรวม มีแยกไหมฮะแล้วเราจะตั้งคำถามยังไงล่ะครับในธรรมนูญครอบครัวอันไหนเป็นของกงสีอันไหนเป็นของส่วนตัว เราตั้งคำถามไง บางทีนะครับตอนทำธรรมนูญครอบครัวพอคุยประเด็นนี้เนี่ยกลายเป็นเรื่องเลยนะเพราะว่าใครๆก็ใช้ได้ เคยได้ยินไหมฮะ ใครๆก็ใช้ได้ รถคันนี้ใครๆก็ใช้ได้ คาเยนปอร์เช่ SUV ที่นั่งใครๆก็ใช้ได้แต่ คนนี้ใช้อยู่คนเดียว ในธรรมนูญครอบครัวเราบอกไหมบางคนเป็นผู้ถือหุ้น บางคนเป็นลูกจ้างแต่ไม่ได้หุ้นบางคนเป็นกรรมการผู้บริหารแต่ก็ไม่มีหุ้น บางคนไม่เป็นอะไรเลยแต่ยังกินเงินกงสีอยู่ ไม่เป็นผู้ถือหุ้นไม่เป็นกรรมการไม่เป็นผู้บริหารไม่เป็นลูกจ้างแต่มีเงินกงสีให้ไม่ได้อยู่ในธุรกิจแต่ได้เงินเดือนละ 30,000 ได้ยังไง ปีละ 360,000 จ่ายโบนัสให้5 ล้าน เป็นเพราะว่าต้องการ สร้างรายจ่าย ไปสร้างรายจ่ายเป็นอย่างอื่นได้ไหม เพราะพอบอกว่าไม่เป็นอะไรเลยแต่เอาเงินออกจากกงสีอย่างเงี้ย แล้วอธิบายไง คนกงสีสมาชิกครอบครัวต้องทำงานในกงสีไหม เริ่มต้นตรงนั้นก่อนไม่ทำได้ไหมครับ ถามเลยว่าเวลาเราจ้างงานคนกงสี จ้างงานคนอื่นจ้างยังไง ใช้มาตรฐานเดียวกันไหมครับการจะใช้อำนาจถ้าจะมา ต้องตามใจต้องพึงใจกันโอ้โหไม่มีทางแล้ว ธุรกิจครอบครัวย้ำนะครับหลายคนบอกว่าให้ใช้เสียงข้างมากแต่บางเรื่องผมบอกเลยว่า ต้องใช้เสียงเดียว ถ้าใช้เสียงข้างมากมันประชาธิปไตยไม่มีประชาธิปไตยในธุรกิจครอบครัวเคยได้ยินไหม ธุรกิจครอบครัวที่เขาไม่ IPO เพราะอะไร มีเงินกู้จากกรรมการจากผู้ถือหุ้นเยอะเดี๋ยวถูกตั้งคำถามว่า เอาเงินจากไหนมาให้กู้รวยไม่มีที่มา ยึดติดเงินสด เงินสดซึ่งเงินกงสีเงินบริษัทอะไรก็ไม่รู้นะครับ ในงบการเงินไม่มีเงินกู้ธนาคารเลย ถ้ามีเงินกู้ธนาคารเนี่ยถือว่าดี เพราะมีเครดิต อยากให้ดูว่าถ้าท่านจะเข้าตลาดหลักทรัพย์ จะต้องมีคนอื่นมาถือหุ้นด้วย ยอมไหมครับ มีคนอื่นมาเป็นกรรมการด้วย วันนี้ครอบครัวจะคุม 100% บนพันล้าน แต่ถ้าเข้าตลาดหลักทรัพย์ไปอาจจะเหลือ 70% บนหมื่นล้าน IPO เป็นตัวจุดเปลี่ยนสำคัญครับ เพราะเราจะเปลี่ยนเรื่องระบบบัญชี การเงินการควบคุมภายใน ถ้าเราวางแผนให้ดี จะเข้าตลาดหลักทรัพย์มันจะเป็นตัวกระตุ้นตัวเปลี่ยนหลาย ๆ อย่าง ตัวเปลี่ยนหลาย ๆ อย่าง ไม่ใช่เปลี่ยนแค่คนในครอบครัวนะ เปลี่ยนคนทำงานด้วย คนทำงานที่ไม่ได้เป็นถูกออกไป ถูกเปลี่ยนออกไป เอาคนใหม่เข้ามา แล้วเชื่อไหมครับ ธุรกิจไหนที่กำลังจะเข้าตลาดหลักทรัพย์ มันจะเป็นธุรกิจที่มันดึงคนเข้ามา ในขณะเดียวกันมันทำให้คนที่มีอยู่เนี่ย active ถ้าไม่ active ก็ต้องเอาออกไป สมมุติเราไม่พูดเรื่อง IPO ไม่เข้าตลาด แต่เราจะไปทำธุรกิจที่มันหลากหลาย diversify เพื่อเพิ่ม flexibility คือความยืดหยุ่น แล้วก็ resilience อันนี้สำคัญนะ ช่วงโควิดที่ผ่านมามีล้ม แล้วก็มีลุก น่าสนใจนะ ธุรกิจครอบครัวเราส่วนใหญ่เป็นแบบนี้ ไปไหนไม่ได้ไกล ถ้าเราจะปรับเปลี่ยน เราต้องเปลี่ยน business model เข้าสู่ธุรกิจใหม่ แล้วก็ต้องผ่านภาวะที่เรียกว่าสะสมพลัง ดักแด้คือภาวะสะสมพลัง เปลี่ยนโครงสร้างภายใน แล้วก็เตรียมสร้างปีกเพื่อเป็นผีเสื้อที่ไปได้ไกล มันจะไม่อยู่แค่ต้นไม้ต้นเดียว มันจะไม่อยู่แค่ใบไม้อยู่ละแวกนั้น แต่ว่ามันจะไปได้ไกล มีอิสระเสรีเป็นผีเสื้อ ถ้าธรรมนูญครอบครัวทำแล้วไม่เกิดการเปลี่ยนแปลง ผมถือว่าไม่สำเร็จนะ ทำแล้วต้องเกิดการเปลี่ยนแปลง อย่างน้อยๆต้องมีเรื่อง holding อย่างน้อยๆต้องมีเรื่องบันทึกกงสี อย่างน้อยๆต้องมีเรื่องพินัยกรรม อย่างน้อยๆต้องมีเรื่องบัญชีการเงินถูกต้องไม่ทำบัญชีสอง แล้วต้องพร้อมที่จะเผชิญหน้ากับสรรพากร ขอขึ้นภาษี การจัดการความขัดแย้ง หลายบ้านกังวลใช่ไหมครับ แล้วถ้าเกิดมันเห็นไม่ตรงกันล่ะ ถ้ามันมีปัญหากันล่ะทำไงอ่ะ กลัวปัญหาไหมครับ เราจะป้องกันหรือเราจะแก้ไข ทำไงให้ไม่ตาย ต้นตำรับธุรกิจอายุยืน ถ้าเราทำธรรมนูญครอบครัว มันต้องอยู่ยั้งยืนยง ต้องมีเลกาซี่ของครอบครัว ต้องเหลืออะไรบ้าง หรือต้องมีตำนานของธุรกิจ มีเลเจนด์ กว่าจะไปถึงตรงนี้เนี่ยต้องเริ่มต้น ส่งต่อให้ผ่านก่อน